ไม่น่าเชื่อครับที่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอย่างชายหาดสมิหลาที่จังหวัดสงขลาที่มีรูปปั้นนางเงือกทองชายหาดทอดยาวมองออกไปเห็นทะเลชายฝั่งอ่าวไทยที่งดงาม แต่กลับไม่มีห้องน้ำสาธารณะแม้แต่ห้องเดียวนะครับเรื่องนี้ทางผู้รับผิดชอบพื้นที่เขาให้เหตุผลเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงวันหยุดหน่อยนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับที่บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาแล้วก็ชายหาดชลาทัศน์อำเภอเมืองสงขลาครับก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนมาเลเซียรวมทั้งชาวอินโดนีเซียครับที่เดินทางมาชมความสวยงามของทะเลแล้วก็ถ่ายรูปกับรูปปั้นเงือกทองบริเวณชายหาดทำให้ทุกวันหยุดหาดสมิหลาหาดชลาทัศน์ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับสร้างเม็ดเงินให้กับจังหวัดแล้วก็ผู้ค้าบริเวณชายหาด ไกด์นำเที่ยวที่พาลูกทัวร์ต่างชาติเดินทางมาเที่ยวบอกว่าโปรแกรมทัวร์แทบจะทุกบริษัทที่พานักท่องเที่ยวมาจากมาเที่ยวจังหวัดสงขลาและมาหาดสมิหลา ก็จะอยู่ในโปรแกรมทุกครั้งเพราะว่าชายหาดนี้สวยนะครับมีรูปปั้นเงือกทองเป็นจุดขายทำให้นักท่องเที่ยวรู้จักหาดแห่งนี้แล้วก็ทุกคนอยากจะมาถ่ายรูปแต่สิ่งที่ยังขาดสำหรับนักท่องเที่ยวและมักจะสร้างปัญหาให้กับลูกทัวร์อยู่บ่อยครั้งก็คือห้องน้ำครับที่นี่ไม่มีห้องน้ำสาธารณะให้บริการนักท่องเที่ยวแม้แต่จุดเดียวถ้าลูกทัวร์อยากจะใช้ห้องน้ำก็ต้องพาไปขอใช้ห้องน้ำตามร้านค้าต่างๆบางครั้งเจอปัญหาน้ำไม่ไหลก็ต้องพาลูกทัวร์ไปใช้บริการที่ห้องน้ำของปั๊มน้ำมันก็มีครับ
ก็จะต้องเอ่อเข้าห้องน้ำร้านที่ขายของฝากอะค่ะก็ต้องจ่ายตังค์เหมือนที่ที่อื่นนะคะที่พาไปก็คือจะมีห้องน้ำบริการก็คือคือฟรีเลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็บางรอบที่พามาบางรอบน้ำก็ไม่ไม่ไหลนะคะ ที่เนี่ยค่ะใช่
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้อง ต้องพาขึ้นรถเข้าไปเข้าห้องน้ำแถวปั๊มน้ำมันด้วยก็มี
อ๋อมันก็ไม่สะดวกเนาะ
ใช่ ไม่สะดวกใช่ค่ะ
ดีนักท่องเที่ยวก็ไม่สะดวก
ใช่ในในอาบน้ำก็มีมีป้ายขึ้นบอกนะ เอ่ออาบน้ำสิบบาทเข้าห้องน้ำห้าบาทก็เหมือนกันเหมือนที่ตรงนี้ด้วยกันเหมือนกัน
อ๋อตรงนี้ก็มีแบบบริการแต่ถ้า
ค่ะใช่ร้านขายร้านขายเสื้อผ้าก็มีหมดเลยค่ะน้องเขาบริการก็จะขึ้นป้ายอะไรอย่างนั้นจะบอกให้หมด
ทีนี้ผู้เกี่ยวข้องว่ายังไงครับนักข่าวไปสอบถามกับนายกเทศมนตรีนครสงขลาท่านยอมรับบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวหาดสมิหลาและหาดชลาทัศน์ไม่มีห้องน้ำสาธารณะบริการจริงๆครับแล้วก็ยอมรับด้วยว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวอยู่เหมือนกันเพราะว่าพื้นที่ชายหาดตั้งแต่ถนนชลาทัศน์ไม่มีพื้นที่สำหรับสร้างห้องน้ำสาธารณะแม้แต่จุดเดียวเลยครับ เพราะว่าในย่านนี้จะเต็มไปด้วยสถานที่ราชการแล้วก็ต่อเนื่องกับมหาวิทยาลัยจึงไม่เหมาะที่จะสร้างห้องน้ำท่านว่าแบบนั้นนะครับตอนนี้ทางเทศบาลอยู่ระหว่างการหาพื้นที่เพื่อจะสร้างห้องน้ำสาธารณะบริการนักท่องเที่ยวคาดว่าสิ้นปีนี้น่าจะได้ใช้ครับ
ที่บริเวณศูนย์เรียนรู้โรงเรียนวอก็น่าจะเสร็จประมาณสองสามเดือนนี้ ส่วนอีกแห่งหนึ่งบริเวณคนเช็คชื่อนะครับ ตอนนี้เรากำลังประสานกับโยธาในการ เนื่องจากว่าบริเวณนั้นเนี่ยเราได้รับงบสนับสนุนจากโยธาธิการมาประมาณ สี่สิบ ล้านมาพัฒนาบริเวณ ศาลาไทยบริเวณทางชมนางเงือกมาจนถึง คนเช็คชื่อนะครับ เราก็กำลังประสานโยธาเพื่อเอางบส่วนหนึ่งมาทำห้องน้ำในบริเวณนั้น นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าว่า ผ่านความเห็นชอบของผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วปีหกแปดเราดำเนินการแน่นอน
นักข่าวเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้นะครับว่าถ้าพูดถึงปัญหาห้องน้ำสาธารณะที่ไม่มีให้บริการกับนักท่องเที่ยวที่จุดนี้ก็ถูกพูดถึงมานานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีการก่อสร้างทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดเลยครับบอกว่าโอ้โหเป็นแหล่งท่องเที่ยวต้อนรับผู้มาเยือนจากต่างประเทศมาเลอินโดนี่มาหมดนะครับมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่บ่อยครั้งแต่กลับไม่มีห้องน้ำสาธารณะที่ผ่านมาเวลามีอีเวนต์มีการจัดกิจกรรมเขาทำยังไงรู้ไหมครับก็นำรถสุขาเคลื่อนที่มาให้บริการนะครับหลายคนก็มองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนมาอยู่เป็นประจำแบบนี้หรือไม่ก็เดี๋ยวรอกันต่อนะครับว่าจะก่อสร้างได้เมื่อไหร่นะครับ